เอาฮัสซันเอาเงินนี่ไปซื้ออยู่ตลาดเด้อว่าแต่มันไกลอยู่บ่ละตลาด
กะประมาณครึ่งหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะเอาไปแต่มันไกลมาก
กล่องหนึ่ง
พี่ออมถามใหม่
ฉันถีบรถบ่เป็น ฉันจะเลยต้องจูงเอา
โอ้ยเป็นยังซื้อเบาๆ
โอ้ยเป็นอย่างคือบ่บอกว่าจูงรถบ่เป็น
บอ
เอาไหม
เอาใหม่เลยพี่เดี๋ยวใหม่
ไม่ลูก
โอ้ยเป็นอย่างคือบอบอกว่าถีบรถบ่เป็นขี่รถบ่เป็นสามสี่
ฟังดิวะ ฮะ เจ้าสิขายง่วย
เนี่ยฮะใครจะขายมวย อัญช
อัญชลีวันทา
ลีวันทา อภิวาท อัญช
อัญชล
ลี
ี
วันทา
วันทา
อภิวาท อภิวาท
หัวใครชน
หัวไออุ่น
เออไม่ใช่หนู
หัวใครชน
อุ้ยเอาเจ็บไหม
หนูไม่ได้หัวชนหนูโดน.